ทำไมมึงหัวเขียวมึงกวนตีนกูเหรอพี่
ไม่ใช่
ปกติกูใช่ไหมไอ้สัตว์
มัน
คือไม่ว่ามึงจะอยากออกหรือไม่อยากออกอะมึงก็ต้องออกมาอยู่ดี แล้วถ้าสมมติว่าพี่ไม่อยากเข้าแต่ผมอยากไปผมก็ ไอ้ชี้มัน สัตว์มีแค่มันอ่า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 แรงชิบไอ้
อุ้ย เอ็ม เอช ลง H ขึ้น
อุ้ยสวยพี่
ตีไง combo combo ที่กูต้องมา
ส วย
ได้แล้วป่ะมึงคือมึงตอนนี้มึงโหลดได้แล้วเรียบร้อยถูกป่ะไหน
อยู่อยู่ในเกมอยู่ในเกมพี่
โอ้ย เดี๋ยวขอไปดูด้วยขอไปดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
Pulse combo allow you to combo more easy and set your pulse combo preference to the champion selected screen. Light pulse.
เฮ้ยแล้วพี่นั่งตรงข้ามกับไนท์พอดีเลย
เฮ้ยผมลืมผมตัดไอ้นี่ครับ
เฮ้ยระหว่างที่ไนท์มันกำลังลองเราไปเราไปฝึกก่อนนะแชทเรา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 ฝึก
แม่งเลย
แต่อยากดู combo อ่ะ คือไม่อยากรู้ combo อ่ะทำยังไงอ่ะ กดต่อยย้ำๆมันจะ combo ให้เลย เนี่ยมันน่าจะมีบอกบอกหน่อยอ๋อหรือมันพี่เขาหมดผิดปะเนี่ยเหรอ What the fuck เอ่อ พี่ไม่ได้กดอะไรเลยอะกดแค่กดต่อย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 อะ ชนะแล้วอะ เอาไปแต่งตัวรอเหรอ <laughs>
มันจะมี wind wall อย่างเท่ แต่ดู ไม่ค่อยมีประโยชน์ ถ้าเทียบกันใน ถ้าเทียบกับในในใน แอล
จี เอส เอส Joker จี
ใน แอลคือมัน
เอส เอส จี เอส เอส Joker
มันสามารถอยู่ในมุมที่จัดการอะไรได้เยอะ อันนี้มันเป็นแค่ ทู ดี มันเลยกันได้แค่แบบอย่างเดียว แล้วถ้าสมมติว่าศัตรูเป็นสายแบบโจมตีใกล้ๆอย่างเงี้ย ก็เอาจริงก็ feel เหมือนใน แอล มั้ง พอเป็นศัตรูสายโจมตีระยะประชิดอะ wind wall มันก็ไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรอะมันแค่กันของระยะไกลเฉย แต่คิดว่าใน ทู เอ็กซ์ เค โอ wind wall จะเท่กว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมี e-sport อะแล้วแบบจังหวะที่มันเลือดเหลือหนึ่งทั้งคู่อะแล้วศัตรูแม่งแบบโจมตีมาในระยะประชิดนะ ไม่ใช่ระยะไกลนะ ระยะกลางอะแบบระยะกลางที่กำลังจู่โจมแล้ว wind wall แม่งกันได้ในระยะกลางแล้วแบบตีชนะ มันน่าจะเท่มากครับ มันน่าจะเท่มาก เออแล้วก็ไอ้นี่ด้วย ใช่ใช่ใช่อ่า stance move
เป็นเมนยาซูแต่จะเป็นเมนยาซูอันดับหนึ่ง
stance move อะ ผมว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ คนเล่น fight เกม fighting มาสักพักเลยรู้สึกว่า มันเบียวดีครับ อ่า มันมี stance move คือท่านี้ ท่านี้มันจะยืนนิ่งๆเว้ยหายใจลึกๆ แล้วพอแบบว่าจังหวะศัตรูเข้ามา stance move มันจะเลือกได้ว่าทำอะไรต่อครับ แบบอย่างอันนี้คือกดนิ่งไป เหมือนเป็นการแบบยั่วให้ศัตรูโจมตีอ่ะ อ่ากดกดท่าต่อได้จากการที่ยืนนิ่งๆเฉยๆเอาไว้เบียวครับ นะคือพอศัตรู react ปุ๊บเรา react ก่อนแล้วก่อนหน้า มันจะเท่มากเลย ถ้าทำได้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็คือมึงกินน้ำเหี้ยอะไรสัตว์ เออ
<laughs> โอ้แต่มันมีรายละเอียด move move เยอะแต่ว่าเราต้องไปฝึกเว้ย คือถ้าเกิดไม่ฝึกอ่ะเล่นแบบนั้นมันมันได้มันได้แบบมันได้แค่แบบ
เกลเบรในตีข้างบน
basic เว้ย
dash
เอาไว้แบบว่าสู้กับคนแบบ basic เฉยๆแต่แบบมันไม่มีทางที่จะเก่งได้ถ้าจะเก่งมันต้องมาแต่นี้ไง
ฮาตีสามทีแบบ อายุเกต้ง
พี่
ถอน
เอายังอ่ะ
จะสู้กับ
ลัคกี้ได้
เอายังอ่ะ
ลุงหรอคนแพ้มีบทลงโทษไหม
นี่ยังไงครับ อ่ะอ่ะมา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 ไปเรียนรู้ในเกมมาแล้วกันพี่ช่างแม่งเถอะ
<laughs>
ทำไมมึงหัวเขียวมึงกวนตีนกูเหรอพี่
ไม่ใช่
มึงกวนตีนกูใช่ไหมไอ้สัตว์
มัน
เออมึงกวนตีนกูพูดมาเลยพี่
ไม่ใช่มึง มัน
มันไม่ใช่กูได้ไงมันมีหนวดแล้วหัวแม่งเขียวมันมีใครมันเป็นใครมันเป็นใครพี่มันเป็นใคร
มันเป็นตอนแรก
มันเป็นใครพูดมาดิสัตว์
เออมันมันมันเป็นมึงกันแหละเอาง่ายๆเออนั่นแหละ
ฉุนวะ
มันมีมันมีแต่งเป็นโจ๊กเกอร์เลยกูบอกว่ามันเข้าไปดูเนี่ยในความความความเท่มันคือนี้วันนะอันเนี้ย
อ๋อไอไอ
คือเขาทำเป็น community เออ
gaming center อาอาอาเทคเทคเคนก็มีเออใช่ใช่
ใช่เราสามารถมายืนข้างหลังได้แล้วเราก็แบบเป็นเด็กกอบเบาะดูได้ว่าเฮ้ยเขาเล่นอะไรกันอยู่
ใช่ใช่เออเดี๋ยวนี้มีคนทำอย่างนี้เยอะขึ้นนะเฮ้ยแต่ว่าอันนี้น่าจะมีไม่อ๋อแต่เพราะว่าเราเป็น closed beta ใช่ป่ะเลยมีคนกันอยู่แค่นี้
ไปโคเบต้าคนมันก็เลยค่อนข้างจะน้อย
มันมันถ้าอย่างนี้เราสู้กับใครพี่เราสู้กับบอทเหรอ
เราก็จะกดหาแมทแล้วเดี๋ยวก็จะมี
เฮ้ยจริงเหรอจะจะ
น่าจะมีคนมาสู้ด้วย
จะมีคนด้วยเหรอมันเป็น closed beta เขาให้กี่คนเองอะไม่เยอะป่ะใช่ป่ะ
เมื่อวานก็ยังพอมีอยู่นะ
ไอสัตว์นี่ไงพี่โจ๊กเกอร์
<laughs>
พูดปุ๊บมันมาเลยเนี่ย
เฮ้ยมา challenger แล้วมา challenge แล้ว
เฮ้ยเนี่ยมันมันมันท้าใส่เลยเนี่ยมันท้าใส่เลยเนี่ย
เฮ้ยมาดิมาดิเอาดิเอาดิกลัวอะไรอะมาดิ มานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย พอจอยหนึ่งพอจอยหนึ่ง
เฮ้ยแล้วมันแล้ว คนจีนมาสู้กับเราด้วยเหรอ
โอ้ยคนจีนอ๋อนี่คนเดียวคนเดียว อาอาอาแกโดนฉันแน่อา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 
อุ้ยบิดแข็งเหรอพี่
แต่วันนี้เล่นแบบชิวๆขำๆนะแบบไม่ไม่ต้องอะไรมากเออ เพราะไม่มีแรงเหมือนกันตอนนี้
พูดได้ดีพี่ พูดได้ดี
<laughs>
เลือกสีด้วยลุงโอ้ยโอ้ อุ้ยไอ้เชี่ย บิดแล้วโปรเกรส
สะพานอะ
ไอ้สัตว์ เอาว่ะแล้วมันเป็นจริงด้วยไอ้เชี่ยแต่ยโสมันดันมาอะไรเฉยเลยดิอาเคนซีซั่นสี่
จัดการมันเลยนะน้องชาย
เดี๋ยวผมคนเปิดแล้วเนี่ยโอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ปะ เอ้ยอ๋อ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 
อ่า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 เอ้ยเอาเลย
กูเป็นคนเปิดด้วย
เอา
เดี๋ยวนะมันกดมันกดนี่ยังไงวะ ผมยังไม่แน่ใจ ผมยังไม่แน่ใจมันกดนี่ยังไงวะไอ้วินวอลไม่ไม่ได้เช็คอุ้ยอุ้ยกระตุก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 
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย อุ้ย combo ฮาสกี้เลย เอ้า
มันไอ้นี่ยังไงวะ
เอ้า เฮ้ยมาแล้วฉันมาแล้วโอ้ยอย่าเพิ่ง
อ๋อมันสับออกไปแบบอย่างนั้นเลยเหรอวะเพราะผมกด A
นี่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  เจอ combo ของฉันฉันใช้สูตร combo
Q Q A เมื่อกี้เหรอ กูควรไปเช็ค combo ให้ดีๆก่อนตะเกียกดวินวอลพยายามจะกดวอลแล้วกดไม่ได้ด้วย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวไอ้สัตว์มาตายแล้วไอ้เหี้ย
ปันมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยมันกระตุกอะอะไรวะมันกระตุกอะ
ถ้าผมกดอันนี้เกิดอะไรขึ้นอุ้ย
เฮ้ย
โอเค
แต่กลับมาเลย ดีมาก
อ๋อเป็นคิว combo แบบนี้โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วกดสองทีแล้วกด
เฮ้ย แกโดนฉันแน
A แล้วจะเปลี่ยนตัวพี่ออกมาแบบบังคับเปลี่ยนด้วยนะคือไม่ว่ามึงจะอยากออกหรือไม่อยากออกอะมึงก็ต้องออกมาอยู่ดีแล้วถ้าสมมติว่าพี่ไม่อยากเข้าแต่ผมอยากไปผมก็
่ฉันจะ
ไอ้ชี้มันโอ้โห ไอ้สัตว์มีแค่แม่งอ่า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 แรงชิบหายไอ้สัตว์
เออน่าจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟเขาเป็นจีนปะ
ใช่ใช่เซิร์ฟเซิร์ฟจีน
มันเลยกระตุกเมื่อวานไม่เป็น
โอ้ก้มไม่ได้โอเค
โยหูย นี่เอาเรียกฉันมาแบบนี้ฉันก็ขออนุญาตปัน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 ต่อยต่อยต่อยยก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 แล้วจับบรรทุมฮ่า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 ออกมาเลย
อ่าอันนี้บังคับเปลี่ยนเออจริงด้วย
ตาเธอและตานายแล้ว เฮ้ยจริงมันเอาแล้ววะ เฮ้ย
เฮ้ย
กระตุกอะไรวะมันกระตุก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันกันได้พอดี
เปลี่ยนไปก่อนพี่ผมเลือดผมหมดผมต้องรอ regen ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด A นะอย่าเพิ่งเรียกผมออกมานะ
อ่ามาเลยมาดีมา มาน้องวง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 ได้เลย
มันต้องรอ regen ก่อน
นี่ไง เจอลูก โอ้ยอย่าเพิ่งได้ไหม ต่อยนะ
พี่กิ๊ฟแม่งพี่กิ๊ฟแม่งเล่นเด็กร้านเกมเด็กเหี้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ปัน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  อย่า เฮ้ยกระตุกอีกแล้ว เฮ้ยกระตุกสั่นเลย นี่เข้ามาใกล้แล้วเหรอเข้ามาใกล้แล้วเหรอเข้ามาใกล้แล้วเหรอ
เหี้ยโคตรโคตรแบบไอ้สัตว์เลยพี่กิ๊ฟแม่งเป็นเด็กเกรียนในร้านเกมอะวะสมัยก่อนมึง
มาดิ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 อุ้ย มึงเข้ามาใกล้ทำไมอือ
เจเค เหี้ยเออมันออกมาได้อย่างนี้เลยว่ะแบบพี่กิ๊ฟไม่ต้องกดนะคือถ้าเรารู้จังหวะที่เขาเดินเข้ามาแบบว่าเพื่อนแม่งกดออกมาได้เลยอะแบบ
ใจมันออกมาคอมโบเลย
บังคับแท็กอะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โคตรปั่น เฮ้ย
อุ้ยมัน
มาทำไมน้องมาดิ เก่งจริงแล้ววะไมเคิลมิเชลมิเชดีบี
เปลี่ยนตัวเดี๋ยว
โอ้โหอ๋อเราก็จะเป็นสองสู้กับหนึ่งเป็นคนเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ต้องสองสู้หนึ่งใช่ไหมต้องเจอกับดาเลียส
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อุ้ยโอ้โหเอาว่ะ
พี่ดาเลียส อย่างนี้บางงานนี่คืออะไรอ่ะ
ไอโอเนีย
อ๋อ
Heart and hands are the key to victory.
อยากให้มีการเรียนไหม
ไอ้สมุนอย่างเดียวอะแล้วเปลี่ยนตีไว้แต่อันตีแน่ที่
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยทำไมฉันเป็นก่อนล่ะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมัน
คนคนเลือก
ดึงฉันทำไมดาเลียสไม่ชอบให้ดึง
ผมถอยออกมานะสวย เย็ดเค มาเพื่อกินบาร์แล้วก็ไอ้นี่อย่างเดียวด้วยโคตรดีเลย
กดออกไง อุ้ยมันดึง
cancel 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 ไม่ได้วะ หลังหลัง A ไม่ได้เหรอ
จะกลับมาเลย เคเค
อุ้ยกันไม่ได้เหรอโอเคเป็นเพราะเป็น special attack เหรอก็เลยกันไม่ได้
อื อ อยากเห็นไอ้ท่าที่มึงยืนเฉยๆอะคามอ่ะ
โหเบียวเกิน
นาย ไอ้ท่าคามไอ้ที่มันยืนเฉยๆอ่ะ
อะไรพี่ อ๋อ มันกดลง A มั้งถ้าจำไม่ผิดผมยังผมยังจำไม่ได้อะ จำได้แค่แบบว่า skill ประมาณสองสามอัน เชียเค แล้วก็อันนี้ได้ปะโอ้ไม่ได้ว่ะ
เอา
นึกว่ามันแบบว่าแบบว่าตกมันมันทำได้แหละแท็ก
เนี่ยครับ
combo ผมน่าจะกดผิดจังหวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โดนต่อยคู่โดน
เฮ้ย
damage ด้วยโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่าสามารถออกได้ทุกครั้งที่ตัวนั้นขึ้นมา
อื
ทำไมมันไม่เห็นสับเมโคออกมาเลยวะ
อเออทำไมเอโคมันไม่ออกมาวะ
งงเหมือนกัน มันไม่เอาสับเมโคออกมาเลย
เพียงแค่คุณเปิด Pulse Mode คุณก็กลายเป็น Faker ได้เลย
เคสแล้วเคสแล้ว
The Cuck Lord and G Sticky Light
ไอ้สัตว์ โอ้ my god ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างงี้ต้องเป็นแบบว่าต้องเป็นต้องต้องไปอยู่กลางฟอร์หาหาหาเรื่องคนละต้องไปหาเรื่องคนละเอ้ย
ในร้านเกมในร้านเกมอะ
match found ว่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มันเอา เหรอมึงเอาเหรอเฮ้ยมันจอยได้ป่ะอีกคนจอยได้ป่ะอ๋ออีกคนอ๋อจอยไม่ได้
match found นี่ใคร ว่า น่าจะได้มั้ง
ไม่ทัน
มันต้องมาเหยียบวะ
ต้องเจออีลาวลี อีลาวลี
Panel Power
อ๋อจักรนอตเป็นการเล่นแบบใช้ตัวเดียวมันเล่นจักรนอตเมื่อกี้อ๋อมันแผนมัน
อ๋อเป็นแผนเหรอไม่ใช่แผนเหรอไอ้สัตว์
เออเป็นแผนแบบว่าเล่นเล่นเล่นตัวเดียว คืออยากเห็นแบบว่าแบบพวกแบบโปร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 ไทยมานั่งเล่นในห้องเมื่อกี้แล้วก็แบบเราไปยืนดูอะ
อ๋อเล่นตัวเดียวแต่เพิ่มพลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เด็กกบ
เออเด็กก็บอก เย้เฮ้ยอาวุธไปถึง
อ๋อเดี๋ยว Face the win
อุ้ยจักรวรรดิโอ้ย จึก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 
นี่ไงพี่อยากเห็นขาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหทีมเท่จัดเลยอะ เชี่ยยาสูมันสร้างมาเพื่อให้เบียวเลยอะแบบว่ามัน เนี่ยดูดิ <laughs> โดนดึง
ไปพี่ไปสู้วังไอ้เหี้ยเมื่อดูกูไอ้สัตว์
เฮ้ย โอ้ย อ่าสกัดได้หมดโดนลาวลี่แล้วละอะไรไม่รู้ combo
เชี่ยโคตรเท่เลย
เท่จัดเลยวะอีลาวลี่ก้าแม่งขนาดนี้มึงยังไงเนี่ยผู้หญิงแก๊งแพงรักได้ไงวะเนี่ย
<laughs> แกแม่งชอบเบิ่มเบิ่ม interrupted อ่า
ออกมาทีออกมาทีน
เชี่ยโคตร้เท่เลยว่ะเอ้า
องรัก
โอเคผมก็ต้องเรียกพี่มาเร็วๆนี้แหละ ไปพี่
เฮ้ย มาแล้วแก๊งแพงอยู่ไหน อุ้ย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  โอ้ เตะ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 
ไอ้เชี่ยโอ้แม่งเบียวจริงโอ้แม่งโคตรเบียวในเกมนี้ยิ่งกว่ายิ่งกว่าในนี่ยิ่งกว่าในลีกอีก ใน ทู เอ็กซ์ นี่แม่งแบบว่าเบียวจัด
ทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้พี่กดท่าอะไรวะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วย
พี่นาต้องไอ้นี่แล้วล่ะ
ดีมาก จัดการ
เฮ้ย ฮัตสกี้เอ้ย
<laughs> เฮ้ยเรื่องมันเต็มเลย อ้า
ว้าแย่แล้วพี่
ชิบหายแล้วไม่ต้องห่วงฉันมาแล้ว
โกดให้แม่งยากว่ะ
ฉันมาจัดการให้
<laughs>
ฉันจะจัดการอืมอืมอืม อ้าว <laughs> เฮ้ย
เปลี่ยนตัวด่วนเลยพี่ขอรีเจนก่อน
เฮ้ย สบายสบาย
สวยอ๋อสิบสามคีย์พองัดเสร็จปุ๊บก็ไอเอ
แรงมากคอมโบ
แอล ที เอ็กซ์ สินะ อุ้ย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  อุ้ยเชี่ยวเรื่องว่ะไอตัวนี้มันเล่นอาริใช้ได้อยู่เนี่ย
เอาละ
เบรก โอเค
ช่วยช่วยช่วยหน่อยไอ้นาย
เบรกไม่ได้พี่เพิ่งเพิ่งกดไอ้นี่ไป โอเคเบรก
ไป ยู จัดการมาเหลือเรื่องนิดเดียวเองน้องชาย เยอะโอ้ย จะ finisher ด้วยท่านี้ด้วย
แกน่ะยังเบียวไม่เท่าฉันหรอกไอ้หนู ฉันเบียวมาก่อน เบียวจนเบี้ยวไอ้หนู ให้ห้าเต็มสิบ
เย้เก้ win streak สองมาว่ะมาว่ะโหแล้วตัวเป็นไฟ
<laughs> ไม่แล้วมันมีคนมาถามแบบสองคนแล้วว่าโซโลเหรอโซโลเฮียไอ้หัวเขียวนั่นกูไอ้สัตว์ ไอ้ตัวไฟลุกอะมานี่ดิ
เฮ้ย โอ้โหมันไม่ไม่กล้าเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยตัวไฟลุกอะ
อ๋อมันกด กด random ยาสู
กูอยากเห็นเอโซมากสุดแล้วในเกมเนี้ยแม่งจะโง่ขนาดไหนวะ
บายแชทเงินฉันหมดแล้วได้เวลากลับเข้าคุก
น่าจะโง่มากๆ
สู้มันเลย
<laughs>
เฮียสกี เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมีโล่อยู่หนึ่งอัน เอาโล่ผมไปกินไหมครับ กันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยช่วยด้วยนะช่วยด้วยขอร้อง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 
โอ้ยพี่ มันกดไม่ได้หลังเอ
ตาย กระโดดจัดเลย หุ้ยหูข้างบนข้างล่างทำไมมันตัวม่วงอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยอ๋อมันโดดขึ้นลงเอโอเคแล้วแล้วเชี่ยมันทำกระบบในนั้นได้ด้วย
เฮ้ย โอ้โห
มันใช้แบบเดียวกับพี่
โคตรเท่เลย
มันใช้แบบเดียวกันในสัตว์ เพราะอันนั้นถ้ากดเองน่าจะยากอยู่ประมาณนึงกดสามที
โอ้ย
เอาว่ะไอตัวนี้มัน
เช็ดเค
ไอตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะพี่
เอาเรื่องว่ะ
มันยังไม่เอาอีเหลาออกมาอ๋อมันเอาจักรนอตมันเล่นโอตัวเดียว
เออเล่นโอตัวเดียวใช่
มันเล่นโอตัวเดียว อุ้ยไกลขนาดเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ย แล้วตัวมันม่วงๆด้วยอ่ะ เชี่ยแม่งแบบ อยากเห็นทีโม่ด้วยว่ะ นี่เฮ้ยสวัสดีครับโอ้ยผมเอาโลกกันก่อนนะครับผมไม่สนนะครับอุ้ย ผมผมบอกว่าผมไม่สนไงครับ นี่นี่นี่กันได้หมดเลยเหรอครับเนี่ยเก่งจังเลยนะครับคุณพี่เก่งจริงเลยผมเอาโลกกันอีกรอบ
ไอสัตว์บอมร้อยคุเลนเหรอ
แล้วผมวิ่งเข้าไปก็โอ้ย ปึ้ง
เอ้ยเอ้ย
ตึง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 
อุ้ย
ไอ้นายช่วยด้วย
อ๋อ
เฮ้ยเอามาดิ
จังหวะเบรกพอดีตะกี้
เบรกเบรกเบรก
มันมีแบบนี้ด้วยอ๋อ Fury เล่นคนเดียวแล้วมันได้ Fury เหรอ
โอ้ยผมเอาโลกกันอยู่คุณพี่ทำได้เลยเดี๋ยวนี้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับคุณคุณนายโอ้ย
เฮ้ยเบรกไม่ได้ว่ะ
โอ้
ผมมันเอาเรื่องจัดเลยว่ะโดนท่าเดิมเลย
โอ้โห
ไอ้เชี่ยมันเอาเรื่องจัดเลยว่ะ
เอาเรื่องจริง
ไอ้ไอ้ไอ้ท่าฟันยาวนั่นผมทำไม่เป็นแฮะแต่แม่งระยะโคตรไกลเลยอะ โอ้มีมีนี่ด้วย ไอ้เชี่ย โอ้โหเข้าใจแล้วไอ้สัตว์ แบบหน้ากลมเลยโอ้ custom avatar มาละโอเค ตัวเหี้ยอะไรนะพี่ตัวเหี้ยอะไร <laughs> มันต้องเป็นไอตัวหน้าตาอุบาทชาติชั่วอย่างนี้ตลอดเลยนะกูไม่เข้าใจยกนิ้วด้วยไอเด็กนี่มันยกนิ้วด้วย ชื่นวะ มา
เชี่ยเอามาแล้วเหรอ
เฮดเฮดมากกว่านี้ไปก็เท่านั้นแหละที่เหลือต้องไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝึกไปฝึกนอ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 ก
ต้องไปต้องไปเล่นอย่างเดียวแล้ว
stream นอก
ต้องไปต้องต้องต้องไปลงสนามจริงอย่างเดียวแล้วมา
stream นอก stream มามามาลองลองลองหนึ่งหนึ่งดิลองหนึ่งหนึ่งดิ
เฮ้อ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง พี่ทำ combo ไม่ได้เลยอ่ะ combo แบบ combo ใหญ่อ่ะเมื่อกี้นี่มาสิครับคุณนาย
ทำทำ mini combo ได้ก็พอแล้วพี่
มาเลยค่ะนั่งเลยค่ะคุณนายลง
เดี๋ยวเขา นั่งโซฟาก่อนผมเยี่ยว
M H ลง H M H ลง H M H ลง H อ่ะ
เอามาครับลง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  ลงเลยครับ ลงเลยลงเลยแทงเสียแทงเสีย
M H ลง H M H ลง H M H ลง
ถ้าสมมุติว่านะครับผมพี่กิ๊ฟแพ้พี่กิ๊ฟต้องตัดแบบหน้าแบบนั้นเลยนะหน้าแบบตัวอวตารพี่นะ
H ขึ้น H ขึ้น H S หนึ่ง S มา M H ลง H ไม่นะจำไว้
Let's go let's go
M H ลง H M H ลง H M H ลง H
เอ็ม เอช ลง H รับทราบพี่
M H ลง H M H M H ลง H ขึ้นขึ้นปุ๊บแล้ว
เอ็ม เอช ลง H let's go
H S หนึ่ง H
Select your champions. Yasuo.
เย็นแก
เยเคยาโสปทาดาเลียสเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นแผนแผนคนเดียวแผนนั้นปะ
เฮ้ย ผมเล่นจักรนอตแน่นอนนะเพราะว่าผมไปฝึกตัวอื่นมาเออ
จากานอสจากานอส เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวมึงช่วยกระโดดข้ามแล้วกูอยู่ฝั่งซ้ายได้ปะกูกูทำฝั่งขวาไม่เป็น
โอ้โห แม่งเอ้ย
เออหยอกหยอกหยอก
ลำบากกูอีก
หยอกหยอกหยอก ขึ้น H ขึ้น H S หนึ่ง H โอเค
เฮียพี่กู
อุ้ย M H ลง H ขึ้น
อุ้ยสวยพี่
นี่ไง combo combo ที่กูตั้งมา
สว ยเชี่ยตึง
อย่าเก กด
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม
ทำเป็น combo เดียวนะ
ทำไมกันไม่ได้วะ เข้าโมเดลถูกแล้วผมว่าเกมในนี้มันกันได้ไม่เยอะ
เออ
เฮ้ยกดผิด เฮ้ยโอ้เสียเฟรมจริงด้วยตะกี้กดกันแต่กันไม่ได้เพราะว่าเราแบบว่าเปิดเสียเฟรมไปก่อนเข้าใจแล้ว อุ้ยแล้วมันติดเลือดแบบนี้ด้วยนะ
ไอ้ไงจับทั่วจับจับของทาเลียส
จับเหรอพี่อันนั้นจับปะ เชี้ยจับโคตรไกลเลยของดาเลียสอะ
ถ้าจับท่าอี
เออมันมีมันมี punish จริงด้วยมันมี punish จริงด้วยคือแบบว่าถ้าสมมติว่าแบบออกท่าไปมั่วๆอย่างเงี้ยคือมันน่าจะโดนแต่ว่า ทำไมไม่โดนวะ
อุ้ย ยังไม่ทันว่ะโอ้
เฮ้ยโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ยดึงอ่ะ โอเค
เฮ้ย กูลืมว่ะกูลืมท่านี้ว่ะ
โคตรไกลอ่ะไอ้ดาเลียสอ่ะ โอ้ย
ว้าว
เชี่ยไกลจัด
ยังไม่ได้
ยังไม่ชินกับระยะเลยอะระยะของเกมที่นี่แม่งแบบไกลโคตรโคตรอะ
เออ เออยังระยะระยะต้องชิน เชียตัด combo ติดอุตส่าห์ฝึกมา combo ติดครั้งเดียว
สามโบสามพี่โบสามโบสามโบสาม
เอาโบสาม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 ไป
โบสามโบสาม อืมไปกดอันนั้นตลอดเลยอะกูจะกดอันนี้แต่แม่งแกกดอันนั้นตลอด
วี
ลงอ๋อ โอ้โหมันมันแก้ยังไงวะไอ้จับเฮียนี่
อุ้ยวีกำลังจะดึงได้แล้ว
แก้ยังไงวะไอ้จับเนี่ยไม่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 รู้ว่าต้องแก้ยังไงเลยวะกระโดดเหรอแต่กระโดดมั่วๆก็เสียเฟรมฟรีแบบตะกี้
กดฟูรี่ไงวะกูอยู่ก็กดมาได้ อ๋อ
โอเค เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ย โดนแน่ไหน
เสียวะ
อุ้ย เจ็ดเก
เฮ้ยอืมได้ปะไม่ได้ โอเครู้แล้วรู้แล้วละ overhead เวลาจะโดนอะไรอย่างเงี้ยบ่อย
อุ้ย
ต้อง overhead บ่อยๆเออจริงด้วย ที่ไม่ได้ฝึกมาใช่ไหม overhead อะ
อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือขอดูขอดูท่าได้ปะกูลืมท่านึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮียกูลืมท่าท่าสำคัญไอ้สัสเลูยท่าสำคัญ
ไม่มีพี่ดูท่องดูท่าเหี้ยอะไรก overhead ได้มึงโดนแล้วมึงมึงมึงเล่นเป็นอยู่ท่าเดียวใช่ไหมสัตว์
ไม่ใช่ว่ามีท่าดึง
หุ้ยอือหือ เฮ้ยทำไมไม่นี่วะ เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ
อืมงัดไม่ได้ว่ะ โอ้ ว้าว โยโย่ใจเย็นใจเย็น bro ใจเย็น bro bro โอ้
ถือว่าใช้ได้นะพี่
เย็นที่ พี่เจอไอ้ท่าพุ่งมาจากข้างบน
แต่ว่าเป็นท่าเดียวแบบนี้เนี่ยไม่เหมือนผมที่ฝึกมาสามสี่ท่าหรอกนะ มันแต่นั่งกด M H ลง M อะไร
แล้วกูลืมแล้วด้วยท่ากดยังไง
เจอ overhead ไป
พอกดติดแล้วกูลืมท่าเลย
ถึงกับร้องจากเลยสิท่า
M H ลงตั้งตั้งสี่ก่อน M H ลง H
<laughs> ไอ้เหี้ยหยุด M H ลงกันทีที่ไอ้สัตว์
M H ลง H
ไปฝึกท่าอื่นมาด้วยสิวะหาไซเก้
ก็อย่าฝึกไม่ทันก็อย่าฝึกไม่ทันกูบอกแล้วว่าอย่าฝึกไม่ทัน อุ้ย
โอ้ อุ้ยมีแพรรี่ด้วยเหรอ
เออมีแพรรี่ด้วย ก็งงกันอุ้ย โอ้โหมันมันจึกเลยอ่ะ โอ้ โอ้ my god
อุ้ยไก่สัตว์ เฮ้ยทำไมมันกันไม่ได้วะ
อุ้ยไอ้ไทยยินอีกแล้ว
overhead พี่มีทุกตัวแหละ อุ้ย
โอ้แพ้ไอ้สัส จีจี
พี่กูพี่กูมันรอดึงจับแล้วก็ยกอย่างเดียวจริง
เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่จบเลย คือพี่มีท่าหนึ่งเลยพี่ลืมท่าแบบเดี๋ยวนะ
สายลมนะพี่ ไม่อ่อนโยนให้กับคนที่ใช้กำลังอย่างไม่จำเป็นเอนเกจที่อะไรพี่กูบอกว่าฟังกู
อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย
กูกำลังจำนึกท่าอยู่ท่าไหนวะ
เดี๋ยวกูยืนรอเลยอะ
มันมันมันดึงจากด้านบนน่ะกูลืมลืม
อ๋อเออสำคัญมากสำคัญมากเพราะมันเอาไปแก้ overhead
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
นี่เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ของผมก็มีอันนี้
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
พอคิดว่ากูจะให้มึงไอ้นี่ง่ายๆเหรอพี่
โอ้โหเข้าไปไม่ได้เลย ตีตีไงดีไง
พลาดแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อืมอืมอืม เออ
โอ้โหกดเหมือนกันในสัตว์
มึงโดนกู
แต่ว่าโดนก่อนไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย สู้ตายเว้ย
อุ้ยทำไมไม่โดนวะ โอ้เพราะเป็นไอ้นี่โอเครู้ละ โอ้โหเหี้ยจะเข้าไปกดงัดไอสัตว์ไม่ถึง
นี่ไง นี่ไง
ไม่งั้นมันจะได้ไปอยู่ข้างหลัง
หนึ่ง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 ตา
เอาว่ะเอาว่ะไอเชี่ยหนึ่งหนึ่งแบบหนึ่งหนึ่งอีกทีนึง
เกมแบบสุดท้าย หนึ่งหนึ่งที่สุดท้าย อุ้ย โอ้
โหไม่ได้
อืม อืม อุ้ย โอ้โห อืม โอ้ยเอ้าโอ้โห
จับพอดี
เจ้า อืมเดี๋ยวขอเวลาไปฝึกก่อนนะ
ถือว่าพอใช้นะพี่แต่ประสบการณ์ยังไม่พอ
ชี้
ไปฝึกมามากกว่านี้ก่อนจะบุกไอโอเนียดีกว่า
เลย
นำทัพน็อกซัสของเจ้ากลับไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับท่าน
ของมันดอกแท้มันเลย
<laughs>
<laughs>
เอ็ม เอช ลง H ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยจะกดกดได้รอบเดียวแล้วก็ลืมวิธีกดด้วยซ้ำ
combo ที่ฝึกมาไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำผมไม่ได้กด
อืม
combo สวิตกิฟสักรอบเดียวเลยแต่ว่าแบบใช้แบบ mini hit กับกับ ulti แบบตอนถูกจังหวะอย่างเดียวเลย
อืม
แนวแนวนี้มันจะเล่นอย่างนี้มากกว่านะถ้า combo ได้จนชินมันก็ดีแหละ
ไอไอ อืม เออเออ
แต่ใช้ mini hit กับแบบเคาน์เตอร์ดีกว่า
ต้องต้องต้องไปฝึกต้องไปฝึก เดี๋ยวไปฝึกก่อน
สนุกนะสนุกนะ
อ่ะสนุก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 เออเออเออนี่ขนาดแบบช่วง
สนุกเลยนะเอาจริง ปกติผมไม่ค่อยเล่นแนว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 นี้เท่าไหร่มันเร็วจัดเลยแต่ว่าเอ้ยสนุกอยู่
meta นะ อืม
ถ้าเล่นในในแบบคนระดับฝีมือเดียวกันอะมันจะสนุกไว้เกมแนวเนี้ยแต่ fighting เนี่ย fighting game มันชอบไปโดนคนตบเลยแล้วเวลามันโดนตบเกมแบบโคตรไม่สนุกอะมันยิ่งกว่า แอล อีกอะไอเกมแนว fighting อะถ้าสมมติว่าโดนตบหนักๆมันจะแบบไม่รู้อะไรเลยมันจะเศร้าจัดเลยนึกถึงตอนเล่นแอล
เออ อืม
แรกๆเลยพี่แล้วแบบโดนแบบตบเลนอะ
<laughs> แต่น่าจะมีแบบ rank ให้เล่นเยอะมั้งก็น่าเราน่าจะอยู่ใน rank ที่แบบเออค่อยๆฝึกค่อยๆฝึก
มีมีชัวร์ต้องต้องรอแบบตัวเปิดใหม่ๆผมว่าเคียน่าเว้ยเคียน่าต้องเป็นตัวที่เล่นในนี้มันมากๆแน่ๆมันน่าจะเป็นตัวเพราะเกมสไตล์ประมาณนี้มันต้องมีตัวง่ายกับตัวยากการเล่นมาในนี้ก็จะเป็นตัวง่ายเหมือนเดิ
อืม เออรีเวนรีเวนอะไรอย่างเงี้ยรีเวนอ่ะที่
มชัวร์ เออพวกรีเวนแบบว่าเคียน่าตัวยากๆในเพราะว่าแอล
อืม
อ่ะแม่งทำมาเป็นแบบเหมือนแนว fighting game อยู่แล้วมันเป็น fighting game ใน MOBA อันนี้มันเป็น
เออ
fighting ของตัวเองไอ้พวกตัวเล่นยากๆในในใน แอล นะในนี้แม่งต้องสนุกสัสๆเออเซตอะเซตไอรีเลียพวกนั้นอะอากาลีอะแม่งต้องเท่แบบเท่มากๆอะในเกม
เชี่ย ตัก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 
fighting อะโอ้
จบกันไปนะวันนี้มันจบกันไป
ยูมิต้องเท่มากแน่ยูมิเท่ก็แล้วยูมิมึงอยากจะเข้ามาในเกมนี่อีกเหรอ
<laughs> เอาก็เป็นสิ่งไอ้ตัวนั้นไงเอาตัวเพื่อนมาแล้วตัวนี้ไม่เออ
เออถ้าถ้าสิงเป็นเพื่อนอ่ะเล่นเล่นไอ้ไอ้นั่นอ่ะได้อยู่ไอ้ไอ้โหมดนั่นน่ะไอ้โหมดที่แบบเพื่อนเพื่อนออกไม่ได้แต่ช่วยได้อะน่าจะได้น่าจะดีอยู่ไอ้สัตว์เล่นเองเล่นยังไงวะนะโหดีนะพี่ถือว่าแจ๋วนะ
จากกระดอสอ่ะ เออ ดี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 
ถือว่าแจ๋วถือว่าแจ๋ว
แต่รอรอรอเปิดตัวเต็มช่วงนี้
ต้องรอให้เขาแบบปล่อยตัวมากกว่านี้หน่อย
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวรอรอ
แต่แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลยเดี๋ยวรอรอตัวแบบ
ตัวแต่ตัวเต็มนี้ไม่รู้เมื่อไหร่นะเขาเขาบอก
beta ใหม่ๆรอมีตัวเพิ่มมาสักสิบสิบสิบห้าตัวเดี๋ยวคงได้เล่นอีกรอบแหละผมว่า
อืม อืมใช่ใช่ใช่แต่ถือว่าแบบบรรยากาศดีแล้วแล้วก็ดูแบบไอไอตัวไอตัวห้องพี่ก็ชอบมากเลยตัวห้องนั้นอะไม่ได้แบบแค่เป็นหน้าจอกดหากับแมทอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น community อย่างที่คุณอิดบอก
แจ๋วนะ ใช่ใช่ใช่ อืมเป็นเป็นเป็นจุดเด่นของ fighting game ยุคนี้ fighting game แบบที่ออกมาใหม่ๆจะทำแบบนี้หมดเลยเป็นแบบว่า hub
อืมอืม อืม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 อ่า เป็น hub ใช่ไหม
gaming hub เท่ๆแต่อันนั้นแม่งเท่ตรงที่ว่ามันมีจอใหญ่ด้วยอันนี้เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดของ
เออเออเออ
Tekken ไม่มีมั้งไอจอใหญ่แบบนั้น จอที่มันขึ้นหน้าจอแล้วแบบว่าแบบเห็นคนสู้อยู่ด้วยแล้วไปยืนดูไปไปมุงดูน่ารักชิบหาย
อืม เออ ไอจอใหญ่ตรงกลางอะเนาะแบบว่าเฮ้ยเอามาดีมาดิเฟเกอร์มาเฟเกอร์ไปนั่งนั่นเลย
ใช่ไอจอใหญ่เห็นคนสู้กันอยู่อะแม่งน่ารักดี
อืม
แล้วก็ตัวละครอันนี้มีหน้าโจ๊กเกอร์นี้บวกนะครับบวกหนึ่ง มีหน้าโจ๊กเกอร์นี้บวกหนึ่งเลยหัวเขียวได้นี่บวกสอง
คือ อยู่ๆนะเหมือนแล้วเขาแบบว่ากินอะไรไม่รู้ก็เอ้ยเอาโจ๊กเกอร์สัก มาร์คโจ๊กเกอร์ด้วยแล้วกัน
<laughs>
<laughs> อยู่ก็มีมาร์คโจ๊กเกอร์เฉย